สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีผู้ติดตามทุกคน พบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาทำยาฆ่าหญ้านะครับสูตรปลอดสารพิษ ด้วยเกลือนะครับ เกลือแกงเกลือที่เราใช้กันอยู่ในครัวทั่วไปนี่นะครับ และผงซักฟอกนะครับ อันดับแรกนะครับเปิดน้ำใส่ถังนะครับถังนี้จุสิบห้าลิตรแต่เราจะใช้แค่สิบลิตรนะครับก็ประมาณสองในสามนะครับ ของถัง
ใช้เกลือนะครับห่อละสามบาทนะครับสองห่อนะครับ แล้วก็ผงซักฟอกห่อละสิบบาทหนึ่งห่อนะครับ ต่อน้ำสิบลิตร โอเคนะพอครับ
จากนั้นนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่อีกห่อหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใส่ผงซักฟอกนะครับ ใช้แค่ห่อละสิบบาทพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานำไม้หรือว่าท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ นำมาคนเพื่อให้เกลือและผงซักฟอกละลายเข้ากันนะครับ สูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้กับหญ้าทุกชนิดเลยนะครับ
เสร็จแล้ว เราก็จะไปฉีดพ่นกันนะครับ
จากนั้นเราก็ไปฉีดพ่นกันเลยนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงที่แดดจัดๆนะครับ สำหรับฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าสูตรปลอดสารพิษของเรานะครับ แต่ต้องระวังนะครับฉีดให้ไกลพืชผักของเรานะครับ เดี๋ยวพืชผักของเราจะเหี่ยวเฉาไปด้วยนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วๆนะครับเอาให้ชุ่มไปเลยนะครับ
แต่ตรงนี้เราจะเว้นไว้นะครับเราจะไม่ฉีด เพื่อเปรียบเทียบดูนะครับ
สภาพนะครับหลังจากเราฉีดพ่นไปแล้วหนึ่งวันก็จะมีรอยไหม้แบบนี้นะครับ หญ้าของเราก็จะตาย มีรอยไหม้แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดพ่นตรงนี้นะครับ หลังจากผ่านไปห้าวันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ หญ้าที่เราฉีดพ่นไปก็จะแห้งตายแบบนี้นะครับ ส่วนที่เราไม่ได้ฉีดพ่นไปตรงนี้ก็ยังคงเขียวเหมือนเดิมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง suwit manasthaisong สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ